สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายเฉลิมชัย ดำสีใหม่ วันนี้จะมาอ่านภาษาพาทีบทที่ 8 เรื่อง อย่างนี้ดีควรทำครับ บทนี้นะจ๊ะ บอกให้ทำอะไรไว้ย่อมมีผล หากทำดีผลดีดล ทำชั่วผลชั่วตอบแทน เมตตาธรรมนำความสุข ห่างไกลทุกข์ดีเหลือแสน หมั่นฟังดูความรู้แน่น อ่านได้แม่น แกนข้อมูล บ่ายวันอาทิตย์ ลมพัดเย็นสบาย เด็กๆ นั่งล้อมวงบนระเบียงบ้าน ร่มเย็นด้วยเงาต้นไผ่ทอดยาวลงมา วันนี้เรามาเล่นต่อสำนวนกันดีไหม เราเริ่มก่อนนะ รักดีหามจั่ว รักชั่วหามเสา หนูมาตั้งต้น ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ต้นอ้อตอบ เก่งจังเลย สำนวนเหล่านี้ สอนให้เราทำความดี เพราะความดีจะทำให้มีความสุข ความเจริญ กอไผ่พูด เราอยากรู้ ใครนะจ๊ะ บอกเราได้ว่า ทำอย่างนี้ดี ควรทำ และทำอย่างนี้ไม่ดี ไม่ควรทำ ต้นอ้อถาม พ่อแม่และครูไงล่ะ กอไผ่ตอบอย่างมั่นใจ เสียงเจ้ามอมเห่าทักทายอย่างคุ้นเคย เด็กๆ ลุกขึ้นชะเง้อมอง เห็นพี่ยอดเดินหิ้วมะพร้าวน้ำหอม
ไม่ใช่หิว
หิ้วมะพร้าวน้ำหอมทะลายใหญ่มาด้วย พี่ไออุ่นออกไปรับ พี่ยอดส่งทะลายมะพร้าวให้แล้วหันมายิ้มกับเด็กๆ พร้อมกับเดินขึ้นบันไดมานั่งร่วมวงด้วย พี่ไออุ่นออกไปรับ พี่ยอดส่งทะลายมะพร้าวให้ ทำอะไรกันเด็กๆ ทำการบ้านหรือ พี่ยอดถาม ทำการบ้านเสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้มานั่งเล่นต่อสำนวนกัน แล้วต้นอ้อเขาอยากรู้ว่า ใครที่จะบอกว่าทำอย่างนี้ดี ควรทำ ทำอย่างนี้ไม่ดี ไม่ควรทำ หนูนาอธิบาย พ่อแม่ครู ใช่ไหมครับ พี่ยอด กอไผ่รีบถาม เก่งนี่ พี่ยอดชม กอไผ่ยิ้มแป้น แต่ว่าพ่อแม่ครูก็ยังได้รับการบอกการสอนต่อๆ กันมาอีกนะ พี่ยอดพูด เด็กๆ ต่างก็สงสัย มีสีหน้างงๆ คำสอนที่สอนเราให้รู้จักผิดชอบชั่วดี มีคุณธรรม คือคำสอนของทุกๆ ศาสนา ใครปฏิบัติตามคำสอนย่อมประสบความสำเร็จ มีความสุขในการดำรงชีวิต รวมทั้งยังทำให้สังคมร่มเย็นเป็นสุข ที่พี่ยอดอธิบาย พี่ยอดคะ ทุกศาสนาสอนเหมือนกันหรือเปล่าคะ หนูนาสงสัย ทุกศาสนาสอนให้คนทำความดี มีเมตตากรุณาต่อเพื่อนมนุษย์เหมือนกัน แต่ที่แตกต่างกันคือ ข้อบัญญัติ ข้อปฏิบัติ ประเพณี พิธีกรรม และศาสนสถานที่ใช้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนา มีศิลปะการก่อสร้างที่สง่างามแตกต่างกันไป พี่ยอดอธิบายชัดเจน ทำไมสิ่งก่อสร้างทางศาสนาต้องสร้างให้สูงๆ มียอดแหลมขึ้นไปบนฟ้ากันทั้งนั้นเลยล่ะคะ หนูนาตั้งข้อสังเกต เอาไว้ติดตั้งสายล่อฟ้า ป้องกันฟ้าผ่าใช่ไหมคะ ต้นอ้อถาม ไม่ใช่นะ บางคนเชื่อว่าจะได้ใกล้ชิดกับสวรรค์ตั้งหาก สวรรค์อยู่บนฟ้าไงล่ะ กอไผ่บอก อ้าว แล้วสำนวนที่ว่า สวรรค์อยู่ในอก นรกอยู่ในใจ ก็ค้านกันน่ะสิ ต้นอ้อท้วง นั่นน่ะครับเป็นคำเปรียบเทียบการกระทำของเรานั่นเอง คนทำดีย่อมมีความสุข สดชื่น แจ่มใส อิ่มเอิบใจ เหมือนอยู่บนสวรรค์ ส่วนคนทำชั่วนั่น แม้จะไม่มีใครรู้เห็น แต่ตนเองย่อมรู้อยู่แก่ใจ ความกังวลทุกข์ร้อนสุมอยู่ในใจ เหมือนตกนรก ทุกศาสนาจึงมุ่งสอนให้คนทำแต่ความดี พี่ยอมตอบ ผลไม้อร่อยอร่อยมาแล้วจ้ะ แล้วพี่ยอดยังไม่ได้ตอบเลยว่าทำไมจึงนิยมสร้างให้สูงๆล่ะคะ หนูนาถามอีก อ๋อ ทุกศาสนาคงมีเหตุผลและแรงบันดาลใจของผู้สร้าง จึงสร้างศาสนสถานให้สูงๆอย่างนั้น พี่ยอดอธิบายตามความเข้าใจ ผลไม้อร่อยๆมาแล้วจ้ะ พี่ไออุ่นพูดพร้อมกับหันไปบอกเด็กๆว่า เอ้าทั้งสามคนน่ะ ช่วยเข้าไปยกเหยือกน้ำกระเจี๊ยบ แก้วน้ำและกระติกน้ำแข็งบนโต๊ะหลังบ้านมาด้วย แล้วทุกคนนั่งล้อมวงดื่มน้ำกระเจี๊ยบและรับประทานผลไม้ พร้อมกับเล่าเรื่องที่คุยกันให้พี่ไออุ่นฟัง พี่ยอดนั่งอมยิ้มอยู่ใกล้ๆ ศาสนาเป็นหลักดำเนินชีวิตของชุมชน จะว่าไปศาสนานั้นสอนคนไม่ให้ทำชั่วได้ดีกว่ากฎหมาย คือรู้จักควบคุมตนเองได้ทั้งต่อหน้าและลับหลัง และควบคุมจิตใจได้ด้วย พี่ไออุ่นร่วมวงพูดคุยได้สมกับเป็นนิติกรขององค์การบริหารส่วนตำบลหรือ อบต. ทุกคนนั่งรับประทานผลไม้อย่างเงียบๆ อยู่ครู่หนึ่ง พี่ยอดจึงเอ่ยขึ้นว่า ต้นเดือนหน้าชุมชนของเรามีงานเทศกาลสงกรานต์ มีกิจกรรมหลายอย่าง พี่เป็นประธานฝ่ายการประกวดก่อพระเจดีย์ทราย พี่ขอชวนพวกเราเข้าร่วมประกวดด้วย สนใจไหม พี่ยอดมองหน้าเด็กๆ และหันไปถามพี่ไออุ่น ตกลงค่ะ พี่ไออุ่นตอบหลังจากสบตากับน้องๆ แต่ละคน ไชโย เสียงเด็กๆ ร้องขึ้นพร้อมกันด้วยความดีใจ เราจะก่อพระเจดีย์ทรายให้สูงถึงฟ้าเลย กอไผ่พูดเสียงดัง เราจะช่วยกันขนทรายเข้าวัด ต้นอ้อพูด ทุกคนยื่นมือขวามาวางคว่ำซ้อนกัน แล้วพูดเสียงดังพร้อมกันว่า อย่างนี้ดีควรทำ เฮ้ ขอบคุณครับ